ใครมาเนี่ยเฮ้ย
Run.
เฮ้ยเฮ้ยพี่พลอยเป็นที่พาย ภายในสิบวิถ้าผมกด skill ทันผมจะย้อนกลับไปที่เดิมครับ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
มาดู โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ประเด็น <coughs> ผมยืนอยู่หน้ายานทำ quest ทิปแล้วผมเห็นคนคนหนึ่งเว้ยเออเขาใช้ skill ลอร์ดวอลเดอมอร์ในการพ่นเอาน้ำเคดับลาแต่ว่าเขายิงเบ้นะครับผมทีนี้ผมอ่ะก็เลยใช้ความสามารถพิเศษของผมอ่ะที่ผมมีอ่ะ ผมกดปุ๊บแล้วผมเดินไปแล้วผมก็โดนอีกคนหนึ่งปาด
เวฟนี้ยังไม่มีใครตายเลย
เออว่ะ
อเล็กอเล็ก
อเล็กตายตายจริงปะเนี่ย
<laughs>
เออตายทิพย์เปล่าอเล็กตายทิพย์
เอางี้เอางี้เอางี้ฆาตกรครับ คุณฆ่าผมให้ได้นะ